อ่าครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทาง Facebook Live ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคนะครับ แล้วก็นำโดยสมาคมสหพันธ์องค์กรผู้บริโภคนะครับ เราก็มาเข้าพบอ่าเรียกว่าผู้แทนของ รองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามนะครับ ที่สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ เพื่อที่จะติดตามนะครับ เรื่องเกี่ยวกับข้อเสนอในการจดแจ้งองค์กรและจัดตั้งสภาองค์กรผู้บริโภคนะครับ ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เราก็ได้มาเมื่อวันที่ สาม กันยายนนะครับ ซึ่งเราก็มีข้อเสนอในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะไล่เรียงกันไปนะครับ ไล่เรียงกันไปในทีละเรื่องนะครับ ในเรื่องแรกเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราก็มาตามข้อเสนอทั้งเรื่องของการจดแจ้งปัญหาการจดแจ้งนะครับ รวมถึงเรื่องการให้เปิดเผยข้อมูลนะครับ แล้วก็มาตรฐานใช่ไหมครับ แนวทางมาตรฐานของการตรวจสอบองค์กรผู้บริโภคนะครับ ว่ามันควรจะเป็นมาตรฐานและไม่เป็นภาระกับประชาชนเนี่ยต้องดำเนินการนะครับ ทีนี้ในเรื่องแรกเนี่ยเรื่องที่เราเสนอครั้งก่อนนะครับ ว่าสำนักปลัดเนี่ยได้มีข้อสรุปบางส่วนแล้วนะครับว่า ในการตรวจสอบองค์กรผู้บริโภคเนี่ยสำหรับองค์กรนิติบุคคลเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเชิญกรรมการนะครับ เนื่องจากว่าเขามีการจดทะเบียนนะครับกับหน่วยงานของรัฐนะครับ สามารถตรวจสอบข้อมูลได้โดยตรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกส่วนก็คือเรื่องของการ แจ้งไปยังจังหวัดนะครับว่า กรณีที่รับเงินสนับสนุนจากหน่วยงานรัฐนะครับ ไม่ถือว่าเป็นองค์กรที่ ขัดต่อกฎหมายนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็มาตามว่าทางสำนักปลัดเนี่ยได้ดำเนินการหรือยังนะครับ ซึ่งเขาก็แจ้งว่า ยังไม่ได้ออกหนังสือเวียนนะครับ ยังไม่ได้ออกหนังสือเวียนไปยังจังหวัดต่างๆ ให้รับทราบนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็บอกว่าพยายามจะรีบทำนะครับ ในส่วนที่สองเนี่ยเรื่องของ การเปิดเผยข้อมูลองค์กรผู้บริโภคเนี่ย ซึ่งเราก็ตามนะครับว่าสุดท้ายที่เราขอให้เปิดเผยข้อมูลเนี่ยเพื่อจะให้องค์กรผู้บริโภคได้ช่วยกันตรวจสอบเนี่ยทางสำนักปลัดดำเนินการอะไรไปบ้างนะครับ ซึ่งเราก็พบว่า ล่าสุดเนี่ยเราก็บอกว่าอย่างน้อยเนี่ยเรื่องของชื่อองค์กรใช่ไหมครับ ผลงานนะครับขององค์กรสองปีเนี่ยต้องเปิดเผยนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็เหมือนจะรับรับไปพิจารณานะครับ แล้วก็ไปดำเนินการนะครับ แล้วก็อีกส่วนนั่นคือการเปิดเผยเนี่ยตอนแรกเขาอ้างว่า มันจะทำให้เข้าใจผิดว่าองค์กรเนี่ยรับจดแจ้งไปแล้วแล้วมาเปิดเผยชื่อประกาศชื่อหรือเปล่าตามกฎหมายใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยมันก็สามารถ แสดงข้อมูลได้นะครับ ว่าเป็นองค์กรที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เขาก็รับว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำนะครับ ซึ่งทางองค์กรผู้บริโภคเราก็ยืนยันว่าเราก็อาจจะต้องตรวจสอบแล้วก็ต้องเตรียมคัดค้านกันนะครับ ว่าเร็วๆนี้เนี่ยถ้ามีการเปิดเผยข้อมูลรายชื่อองค์กรเนี่ยเราก็ต้องเตรียมข้อมูลเพื่อคัดค้านนะครับ ถ้าเราเจอองค์กรผี แล้วก็นี้ก็คือเรื่องใหญ่นะครับ วันนี้ที่เรามาเนี่ยเขายืนยันนะ
อืมใช่ ว่าเขาตรวจ
ยืนยันว่าเจอ
อืม
องค์กรผีจริงๆ
อืม
นะครับ มี นะครับเขาบอกว่าเขาโทรไปสอบถามนะครับสำนักปลัดโทรไปสอบถามกรรมการหรือประธานองค์กรนั้นนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอ่านี่ก็เป็นประเด็นที่ทำให้เขาตื่นตัวว่าเฮ้ยองค์กรผีมันมีอยู่จริงนะเราก็ต้องตรวจสอบนะครับแต่อย่างไรก็ตามวิธีการตรวจสอบเมื่อเพื่อไม่ให้เป็นภาระของประชาชนเนี่ยวันนี้เราก็ได้มาคุยนะครับแล้วเราก็คิดว่าเดี๋ยวจะให้ทางพี่สาลีหรือพี่บุญยืนช่วยอัปเดตนะครับในประเด็นนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือในกรณีองค์กรต่างจังหวัดที่มาจดแจ้งที่สำนักปลัดเนี่ย เราก็ได้สอบถามเขาไปนะครับว่าแล้วคุณจะส่งข้อมูลกลับไปให้ จังหวัดตรวจสอบหรือเปล่านะครับตรงนี้เขายืนยันนะครับว่าสำนักปลัดจะเป็นคนตรวจเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะเชิญองค์กรกรรมการตัวแทนเนี่ยมาที่กรุงเทพนะครับเพื่อมายืนยันนะครับสถานะนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ย เราก็มีประเด็นเรื่องของเอ่อ องค์กรผีที่คุณตรวจสอบอยู่เนี่ย ทำไมต้องมารอทำไมต้องมารอองค์กรตัวจริงเนี่ยทำไมต้องมานั่งรอองค์กรผีทำไมคุณไม่ประกาศเลยนะครับองค์กรเหล่านี้เนี่ยเขาทำงานจริงมันมีผลงานเป็นที่ประจักษ์กรรมการก็ตามกฎหมายทุกอย่างเนี่ยทำไมต้องมานั่งรอนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยเราก็คิดว่าไม่ควรจะรอแล้วก็พอครบหกสิบวันเนี่ยควรจะเร่งประกาศองค์กรเหล่านี้ก่อนนะครับแต่พอเราฟังดูเขาบอกว่าขอตรวจสอบองค์กรผีให้เห็นก่อนใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าเป็นห่วงอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของที่เราเสนอก็คือเรื่องการออกหนังสือเวียนนะครับ เรื่องหนังสือเวียนแล้วเราก็มายืนยันหลักการชัดเจนนะว่าองค์กรผู้บริโภคไม่เห็นด้วยกับการขยายระยะเวลา ในการจดแจ้งแล้วก็ตรวจสอบประกาศนะครับต้องรีบประกาศภายในหกสิบวันไม่จำเป็นต้องรอขยายเวลานะครับเพราะว่าเราก็มองว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอย่าลืมว่าการจดแจ้งเนี่ยมันมีเรื่อยๆใช่ไหมองค์กรมาจดเรื่อยๆคุณจะต้องรอไปถึงเมื่อไหร่ล็อตแรกจะมาเมื่อไหร่ยังไม่ชัดเจนนะครับดังนั้นคุณก็ต้องทำกลุ่มแรกเนี่ยอย่างน้อยคนที่มายื่นวันแรกเนี่ยเขาควรที่จะได้มีความชัดเจนว่าเขาผ่านหรือไม่ผ่านใช่ไหมครับในหกสิบวันตรงนี้นะครับอ่าทีนี้อยากจะให้ พี่สาลีอัปเดตนิดนึงครับว่ากรณีเรื่องของ ตัวแทนจากหน่วยงานรัฐหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเป็นยังไงบ้างครับ
อืม เอ่อคือเนื่องจากกฎหมายเนี่ยบอกว่าองค์กรผู้บริโภคที่มาจดแจ้งเนี่ยต้องไม่ถูกจัดตั้งโดยรัฐ ไม่ถูกจัดตั้งโดยธุรกิจแล้วก็ไม่ถูกจัดตั้งโดยการเมืองมีผลงานสองปีขณะนี้เอ่อเอ่อเรียกว่าการรับเงินจากหน่วยงานของรัฐเนี่ยไม่เป็นปัญหาแล้วคือองค์กรผู้บริโภคก็ต้องบอกว่าถ้าเขาไม่รับเงินจากหน่วยงานของรัฐแล้วเขาจะทำงานได้ยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่ได้เป็นประเด็น จังหวัดที่ดูอยู่เนี่ย ถ้าองค์กรผู้บริโภครับเงินจากหน่วยงานของรัฐไม่เป็นปัญหาแล้วนะคะขณะนี้ การที่เขาบอกว่ามีกรรมการเป็นคนในหน่วยงานของรัฐไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็ต้องถือว่าพวกเราไม่เห็นด้วยเพราะว่า องค์กรผู้บริโภคเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาเดี่ยวๆนะคะมันมีที่ไปที่มาองค์กรบางองค์กรก็มีคนที่เป็นข้าราชการที่เสียสละเวลามาทำงานในองค์กรผู้บริโภคเพราะฉะนั้นองค์กรผู้บริโภคไม่ได้มีเฉพาะคนที่ตกงานนะฮะคือถ้ามีเฉพาะคนที่ตกงานเนี่ยคุณไม่มีข้าราชการแน่นอน แต่ว่าสิ่งที่เราคิดว่าความเป็นอิสระจากหน่วยงานของรัฐเนี่ยหมายถึงองค์กรผู้บริโภคนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกจัดตั้งอย่างเช่นไม่ใช่เป็นกลุ่มอย.น้อยไม่ได้เป็นกลุ่มอ ของสคบ ไม่ได้เป็นกลุ่มที่กสทช.ไปจัดตั้งแต่คนที่เป็นอสม.ก็มีสิทธิ์ที่จะมาร่วมมือกับองค์กรผู้บริโภคที่ทำให้เกิดการคุ้มครองผู้บริโภคในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยเข้มแข็งขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ไม่ใช่อสม.ทั้งหมดมาตั้งกลุ่มผู้บริโภคนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราคิดว่ามีความชัดเจนแต่ว่าสำนักงานปลัดเนี่ยก็ บอกว่าจะต้องรอการตีความจากคณะกรรมการกฤษฎีกาเพราะฉะนั้นเราคิดว่าในความเห็นของพวกเราไม่งั้นไม่มีองค์กรไหนได้เลยนะคะเพราะว่าองค์กรผู้บริโภคเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวทำงานก็มีกรรมการจากภาคส่วนต่างๆเข้ามาเป็นกรรมการแต่แน่นอน <coughs> เราอาจจะไม่มีภาคส่วนธุรกิจนะคะนี่คิดว่าเป็นประเด็นแล้วก็สิ่งที่เรายืนยันไปเนี่ยอย่างที่คุณโสพลพูดไปแล้วเราไม่เห็นด้วยกับการขยายเวลานะคะคุณต้องประกาศก่อนว่าคนที่ไปขึ้นทะเบียนตั้งแต่ยี่สิบสองกรกฎาคมซึ่งขณะนี้เกือบสองเดือนแล้วเนี่ย ผลเป็นอย่างไรเขาผ่านหรือไม่ผ่านการจดแจ้งนะฮะคุณต้องเร่งตรวจสอบนี่คือสิ่งที่คุณควรจะ ประกาศเป็นระยะไม่ใช่ รอรอตรวจสอบผีก่อนแล้วถึงจะประกาศองค์กรที่ไม่ใช่องค์กรผีนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ไม่ไม่เห็นด้วยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเปิดเผยข้อมูลซึ่งเขายืนยันว่าเขาจะเปิดเผยข้อมูลแน่นอนค่ะ
อ่าครับเย็นครับ
ก็ค่ะจริงๆต้องบอกว่ามาหลายครั้งแล้วนะทุกครั้งก็มีความเหนื่อยเพิ่มพูนขึ้นไปอีกถูกไหมคือวันนี้เรามาคุยเนี่ยไม่ว่าปัญหาอะไรที่เราจะเอามานำเสนอเนี่ย ทางสำนักปลัดก็คุยกับเราดีนะแต่ถ้าเราฟังแล้วมันก็เหมือนว่า สิ่งที่ทำอยู่นี่ทำดีทั้งหมดแล้วทำดีอยู่แล้วเออใครจะมาคัดค้านอะไรก็ก็ทำดีอยู่แล้วด้วยหาเหตุผลมาทุกอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดๆก็คือว่ามีการตรวจพบองค์กรผีแล้วสิ่งที่เราเห็นคือองค์กรผีในต่างจังหวัดไม่มีส่วนใหญ่ผีจากต่างจังหวัดเนี่ยเข้ามาหลอกคนกรุงเทพก็คงนึกว่าสำนักงานปลัดเนี่ยหลอกง่ายถูกไหมก็ไม่จดแจ้งที่ต่างจังหวัดเพราะว่ากลัวคนในจังหวัดรู้ว่าไม่ใช่องค์กรก็เลยมาหลอกคนกรุงเทพก็คงคิดว่าสำนักแถวแถวสำนักงานปลัดเนี่ยฉลาดน้อยประมาณนี้ ปัญหาก็คือว่าเราถามว่าแล้วคุณจะจัดการกับองค์กรผีคุณได้ยังไง จะมีวิธีการจัดการยังไงคำตอบที่ได้ก็รอดูเขาก่อนนะว่าเขาจะจัดการยังไงแต่สิ่งหนึ่งที่เขา เขารับปากมั่นเหมาะกับเราคือเขาจะพยายามตรวจสอบไม่ให้มีองค์กรผีเข้ามาถูกไหมฮะแต่สิ่งที่เราติดอกติดใจคือคุณจะรู้ได้ไงว่าองค์กรไหนเป็นผีหรือไม่ผีถูกไหมมันต้องให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบสมมุติว่าองค์กรนี้ไปขึ้นทะเบียนที่สมุทรสงครามเราเป็นคนสมุทรสงครามเราต้องรู้ว่าองค์กรนี้มันทำงานหรือไม่ทำงานถ้าไม่ทำงานเราต้องคัดค้านได้ไม่ใช่คุณปิดปิดข้อมูลทั้งหมดแล้วฉันจัดการเองในกฎหมายที่เขียนไว้ว่าให้มีกระบวนการคัดค้านเพราะเราเชื่ออย่างนี้ ว่านายทะเบียนก็ไม่รู้จักคนทั้งหมดแต่คนที่รู้จักทั้งหมดคือประชาชนในจังหวัดต่างหากเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเนี่ยเราก็อยากบอกสำนักนายกไปว่าอย่าปิดกั้นการตรวจสอบของภาคประชาชนเพราะสุดท้ายคนที่คัดค้านไม่ใช่สำนักงานปลัดก็คือองค์กรภาคประชาชนนั่นเองแล้วเราอยากเห็นการจัดการองค์กรผีว่าจัดการยังไงเพื่อให้เข็ดหลาบไม่อย่างนั้นเนี่ยประเทศไทยไม่ว่ามีองค์กรไหนจัดตั้งมาก็แล้วแต่เนี่ยคณะกรรมการชุดแรกจะเป็นคณะกรรมการที่ดีพอครั้งที่สองผีมันเอาไปกินหมดเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราบอกเลยว่าเราจะเป็นมือปราบผีกันนะคะ
อ่าครับ ก็อย่างที่พี่ยืนกับพี่สาลีพูดนะครับว่าจริงๆการตรวจสอบเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเชิญคนมานะวิธีการใช้ผลงานใช่ไหมฮะเราอยากให้เน้นผลงานนะฮะซึ่งมันสามารถดูจากเอกสารแล้วสามารถเปิดเผยให้องค์กรผู้บริโภค ตัวจริงเนี่ยช่วยดูได้ว่าเฮ้ยใช่องค์กรทำงานไหมนะนอกจากให้หน่วยงานดูเนี่ยครับมันก็มีหลายวิธีนะที่จะช่วยตรวจสอบแล้วมันก็เร็วขึ้นไม่จำเป็นต้องรอขยายหกสิบวันด้วยนะครับมันมีวิธีการอยู่นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเราคิดว่าในเมื่อเขาพยายามตั้งประเด็นว่าข้อกฎหมายไม่ชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปช่วยให้ชัดเจนนะฮะเราก็จะไปเข้าพบกฤษฎีกานะครับในเร็วๆนี้นะเพื่อทำเรื่องนี้ชัดเจนนะครับ
จริงๆมีมีประเด็นหนึ่งนอกจากไปเข้าพบกฤษฎีกาเนี่ยเราคิดว่าตอนนี้องค์กรผู้บริโภคที่ดูอยู่เนี่ย ต้องช่วยกัน
อย่ารำคาญ
ไปแจ้งว่าเราไม่เห็นด้วยกับการขยายเวลาซึ่งเขากำลังเปิดรับฟังความคิดเห็นเพราะนั้นทุกองค์กรเลยนะเขาบอกว่าถ้าเราไปแจ้งว่าเราไม่เห็นด้วยเนี่ย เขาก็ขยายไม่ได้เพราะนั้นตรงนี้เสียงของเรามีความหมายนะคะยังไงเข้าไปช่วยกันแจ้ง
ก่อนวันที่สิบห้ากันยานะ
อ่าเข้าไปแจ้งว่าเราไม่เห็นด้วยกับการขยายเวลาเราจะได้ เ, เห็นความสำเร็จในการพิจารณา จำนวนองค์กรผู้บริโภคสักทีนะฮะหรือองค์กรผู้บริโภคที่ไปยื่นจดแจ้งอย่างน้อยเราก็เห็นว่ามีตัวตนมีการทำงานที่เป็นที่ประจักษ์จริงๆนะฮะอันนี้เราอยากเห็นค่ะ
ค่ะ และและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อันนี้เราส่งเสียงไปถึงองค์กรผู้บริโภคที่ทำงานกันมาอย่างเหน็ดเหนื่อยถูกไหมกฎหมายฉบับนี้รอมายี่สิบสองปีและคนทำงานเนี่ยเราเข้าใจว่าขี้รำคาญพอพอยุกยิกกับกูเยอะๆกูก็ไปขึ้นทะเบียนกูก็ทำงานของกูได้ใช่ไหมอย่าคิดเช่นนั้นเราจะต้องอดทนคือมึงจะทำยังไงก็แล้วแต่เราจะต้องแสดงตัวตนว่าเราเป็นองค์กรผู้บริโภคไม่อย่างนั้นเนี่ยถูกผีเอาไปกินนะเราเคยบอกว่ามคปดคือเราไม่อยากให้องค์กรนี้หมาคาบไปแดกเราสู้มานานเกินไปที่เราจะยอมให้ใคร มาสร้างกฎกติกาและให้เราท้อถอยได้ต้องบอกองค์กรผู้บริโภคว่าเราต้องสู้กันต่อไปพลังเท่านั้นที่จะทำให้เราชนะ
อ่ะจ๋าครับ
ค่ะก็ ก็ก็เห็นด้วยเห็นด้วยอย่างพี่ยืนอยากอยากให้กำลังใจ อย่างที่บอกยี่สิบสองปีเรายังคอยมาได้นึกออกไหมคะตอนนี้เนี่ยโอเคอ่าจะครบหกสิบวันตามตามกฎหมายกำหนดแล้วบอกว่าเมื่อกี้คุยว่าถ้าจะขยายก็ไม่เกินสามสิบวันอ่าอันนี้นี่นี่คือการพูดคุยเนาะการพูดคุยแต่อย่างที่บอกถ้าเราไปแสดงความเห็นว่าเราไม่เห็นด้วยกับการขยายเวลาตรงนั้นมากกว่าที่เป็นพลัง เราสู้กันอีกนิดนึงนะกั้นใจอีกนิดนึงตรงจุดนั้นมากกว่าแล้วก็ความสำเร็จเนี่ยมันจะมามาเป็นเป็นขั้นๆไปตรงจุดนั้นก็ ก็อยากให้กำลังใจตรงจุดนี้พวกเรา
คือเราบอกว่าคือจริงๆเนี่ย คนกรุงเทพเนี่ยชอบมองคนต่างจังหวัดโง่แต่เรื่องนี้แปลกนะคนต่างจังหวัดมองคนกรุงเทพโง่เพราะว่าไม่กล้าหลอกในจังหวัดตอนนี้มาหลอกสำนักนายกเลยนะ
อ่าครับครับ
ก็เอ่อถ้ามีอะไรคืบหน้าเรื่องเอ่อการจดแจ้งองค์กรผู้บริโภคเราก็จะรายงานให้ทราบนะคะ วันนี้เอออ่ะโสพลโสพล
เดี๋ยวนิดนึงนิดนึง
เราจะไม่หยุดแค่นี้
คือ สำนักปลัดเขาพูดชัดนะครับว่าถ้าได้รับหนังสือเชิญเจ็ดวันเนี่ยเราไม่พร้อมเนี่ยไม่ต้องไปก็ได้ก็โทรไปแจ้งเขาว่าขอเลื่อนแค่นั้นเองนะครับอย่าไปกังวลมากไม่ว่างก็ค่อยไปนะครับ
ว่างเมื่อไหร่ค่อยไป
นะครับ อ่าใช่ครับ นะครับเดี๋ยว
มีคำถามไหมคะ
อ่าถ้ามีคำถามก็ส่งมาได้เลยนะครับด้านล่างในเพจนะครับคอมเมนต์มาเยอะๆไลค์กันเยอะๆแชร์กันเยอะๆนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
เราจะบอกว่าเราสู้ไม่ถอยแน่นอน
อ่าเต็มที่สวัสดีครับ
สู้ไม่ถอยแน่นอนสวัสดีค่ะ
อ่ะ